สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้นุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ค่ะ ขอรายงานตัวเป็นส่วนหนึ่งของ Sino Cooking Club นุ้ยจะมายกระดับขนมปังหน้าหมูที่บอกว่าเป็นเมนูสิ้นคิดเนี่ยให้มีความไฮโซขึ้น หืมอร่อยมาก อร่อยมากอ๋อร้อน ไม่ใช่กระเพราแต่เป็นขนมปังหน้าหมูค่ะ เอ้ยไม่รู้จะกินอะไรดี จะนึกถึงเมนูนี้ตลอด จริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวนุ้ยนะคะ ชอบรับประทานกันมากสำหรับขนมปังหน้าหมู เป็นเมนูอาหารหลักก็ได้ หรือว่าเป็นของว่างก็ได้ที่สำคัญวันนี้ นุ้ยจะมายกระดับให้มีความไฮโซขึ้น เพราะว่าวันนี้นะคะ นุ้ยจะใช้น้ำมันมะกอก Bertolli Extra Light นะคะ เป็นน้ำมันมะกอกอันดับหนึ่งของโลกจากประเทศอิตาลีค่ะ ดีต่อหัวใจนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่เป็นคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดีให้เกิดขึ้นในร่างกายของเราค่ะ นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็วิตามินอีกด้วย เพราะฉะนั้นรับประทานแล้วดีต่อสุขภาพ ผิวก็ยังสวยอีกด้วยอะอย่ารอช้าเริ่มทำกันเลยจ้ะ ใส่กระเทียมก่อนนะคะ มากน้อยตามชอบนะ อันนี้คือวิธีการแกะกระเทียมของสุจิรานะคะ ก็คือจะตัดหางก่อนแล้วก็ ไปวัด พามพาม แล้วถ้าตัดหัว หัวเดียวกระเทียมรีบบัวบ้าบัวบ้าทีมนี้มีความบัวบ้านะคะคุณผู้ชม ใส่เปลือกไปบ้างไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม จริงๆเปลือกก็ทำให้หอมเหมือนกันนะคะ แล้วก็รากผักชีโอ้ยรากผักชี ชอบจังเลยอ่ะมันเต่งดีจังเลยอ่ะ เออว่ะลืม ลืมจะต้มซุปทุกทีเลย ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยเลยค่ะพริกไทยสักหนึ่งเพลง โอมาเช็ดหน้ากระไรแม่มาพามพามพาม มา เป็นไงฮะ เสียงตามโอเคไหมฮะ คราวนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการใส่หมูสับลงไปนะคะ ยิ่งเราตำอะค่ะ มันจะยิ่งทำให้หมูน่ะเด้งยิ่งขึ้นนะคะ น้ำมันหอยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ลงไป เดี๋ยวดี ฉันทำหรือเธอทำ น้ำตาลจ้าหนึ่งช้อนชาพอค่ะ ต่อด้วยแป้งหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้แบบหมูเขาเกาะกัน เดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะคะ เพิ่มความนุ่มให้กับหมูของเรานะคะ เนื้อหมูสวยแล้วคุณผู้ชมดูสิคะ มีความเหนียวนุ่มเด้งนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปวางบนขนมปังกันจ้ะ และนี่คือพระเอกของเราค่ะ น้ำมันมะกอก Bertolli Extra Light ค่ะ เขาจะช่วยให้ร่างกายค่ะ ดูดซึมสารอาหารแล้วก็แร่ธาตุรวมถึงวิตามินต่างๆ ให้ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ารับประทานได้ดีนะคะ ทั้งเด็กๆจนถึงปู่ย่าตายายได้เลยจ้ะ มีวิตามินอ ีบำรุงผิวจ้ะ ตีไข่ก่อนขนมปังหน้าหมูก็ต้องชุบไข่เนาะใช่ไหมจ๊ะ แต่ตัว Bertolli Extra Light เนี่ยค่ะ เป็นเคล็ดลับของบ้านนุ้ยเลยนะคะ ที่จะทำให้ขนมปังหน้าหมูของเรากรอบหอมอร่อย แต่ว่าดีกับสุขภาพค่ะ นี่ เท่านี้เอง ระวังนะห้ามให้ไข่เลอะบริเวณขนมปังด้านล่างนะคะ มันจะทำให้ติดตรงกระทะนะคะ เอาละค่ะ ได้เวลาเอาเข้าหม้ออบลมร้อนแล้วนะคะ วางลงไปนะจ๊ะ ใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ สิบนาทีเท่านั้นค่ะ ขนมปังหน้าหมูยกระดับเมนูสิ้นคิด ให้หรูหรามีระดับพามพามโอ้โห สวยงามมาก ระวังอันนี้ข้างล่างดีกว่า หอมมาก และสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมปังหน้าหมูยกระดับเมนูสิ้นคิดนะคะ ให้มีความหรูหราแล้วก็ดีกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับคุณผู้ชมเองนะคะ ที่ยังไม่เคยรับประทานน้ำมันมะกอกมาก่อนนะคะนุ้ยก็อยากจะแนะนำนะคะ ตัว Bertolli Extra Light ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเป็น Extra Virgin นะคะ เพื่อที่จะได้ริมรสความหอมของมะกอกนะคะ มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ งั้นชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หืม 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 อร่อยมาก อร่อยมาก อ๋อ ร้อน แล้วกลับมาพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะ ใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอน เจอกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อร่อยอะ ปลื้ม อร่อย